สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจโอโซนนะครับวันนี้นะครับมี คาปาตัวใหม่นะครับมาแนะนำนะครับก็เป็นคาปามือสองเหมือนเดิมนะครับซึ่งก่อนอันนี้นะครับ เราก็เอารุ่นนี้มาทำขายนะครับเป็นรุ่น 500F เหมือนกันนะครับเอามาติดวัดโวลต์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นกล่องอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับนี่ครับจะฝังตัววัดโวลต์ไว้ในกล่องเลยครับมีสวิตช์ปิดเปิดได้นะครับนี่ครับมีดำลบแดงบวกนะครับมีให้ดูมาตรฐานแล้วกล่องแข็งแรงครับนี่ครับแข็งปักเลยครับตกยังไงก็ไม่พังครับรุ่นนี้แข็งแรงมากนะครับแล้วก็ มีชุดอุปกรณ์พร้อมใส่คีบนะครับเอาไปจั๊มสตาร์ทก็ได้หรือเอาไปใส่เป็นเขาเรียกสำรองไฟให้กับเครื่องเสียงระบบใหญ่ๆได้เลยครับเพราะว่าค่า cca สูงมากนะครับเดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วัดให้ดูเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ cca จะ 2,000 บวกนะครับแต่เราต้องชาร์จไฟให้ได้14โวลต์กว่านะครับบางคนไปชาร์จไฟน้อยๆแล้วก็ว่าวัด CA ได้น้อยนะครับนี่ครับ 2,000 กว่านะครับ แรงนะครับสตาร์ทรถเครื่องยนต์ 2-3,000 cc ดีเซลเนี่ยได้ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับเดี๋ยวเรา test ตัดคลิปไปสตาร์ทรถให้ดูเลยนะครับว่าแรงขนาดไหนนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เรามาเอาคาปา 500F รุ่นกล่องอลูมิเนียมนะครับคัดเกรด cca สูงนะครับมาใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ก็จำสตาร์ทให้ดูว่า มันสตาร์ทได้กี่ทีแล้วไฟมันตีคืน แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราอันนี้ครับถอดขั้วแบตเรียบร้อยนะครับ นี่ขั้วแบตถอดเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราคีบขั้วบวกนะครับขั้วบวกเราไม่ได้ถอดนะครับแค่นี้มันก็รู้แล้วครับว่ามันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับอ้าวสตาร์ท นี่ครับเอาดับเลย สตาร์ทใหม่ ดับเลย สตาร์ทอีก ดับเลย สตาร์ทอีก ไป4ทีนะครับเอาเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย นี่ครับเดี๋ยวให้ไฟมันคืนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรารอนะครับเราสตาร์ทไปหลายทีนะครับ นี่ครับให้ไฟมันตีคืนนะครับ เร่งเครื่องหน่อย เพื่อความรวดเร็วนะครับเร่งเครื่องช่วยครับมันจะคืนได้ไวครับนี่ครับ13 โวลต์กว่าครับ เร่งนิดนึงเร่งนิดนึงเร่งนิดนึง ก็เนี่ยให้ไฟมาได้ประมาณสัก14โวลต์นี้ก็โอเคแล้วครับ ถ้าเราสตาร์ททีเดียวจริงๆมันแค่ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีนี้เราสตาร์ทไป4ครั้งครับสตาร์ทถึง4ครั้งก็นานหน่อยครับถ้าสตาร์ทครั้งเดียวติดก็ใช้เวลาประมาณแค่30วิถึง1นาทีก็คืนกลับเดิมแล้วครับโอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ จากดูการ test สตาร์ทรถครับแรงสะใจแน่นอนครับแล้วก็สามารถ ตีไฟคืนได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าเราสตาร์ทแค่ทีเดียวก็ตีไฟคืนได้ไม่เกิน1นาทีครับนอกจากเราสตาร์ทย้ำไปหลายๆทีก็จะตีไฟคืนนานหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นสินค้าเป็นมือสองนะครับมือสองคัดเกรดนะครับ เราต้องแจ้งว่าไม่ใช่สินค้าของใหม่นะครับของใหม่ราคาเป็นหมื่นนะครับแต่ที่เรามาขายเป็นมือสองนะครับมือสองคัดเกรดนะครับคัด cca สูงนะครับแล้วก็แรงแน่นอนนะครับแต่รุ่นนี้ก็ ถ้ามีอยู่ถ้ามีของอยู่ก็ประหยัดกว่ากันหน่อยนะครับแต่ถ้าเอาแบบมีพร้อมกล้องก็แบบนี้เลยครับสะดวกสบายครับแข็งแรงทนทานนะครับเดี๋ยวราคาก็ดูใต้โพสต์ใต้วิดีโออีกทีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับครับสวัสดีครับ